ถ้าจะลำบากขนาดนี้ใช้เจ้าตัวนี้ดีกว่าไหม
เฮ้ยพี่ มันใช้ยังไงอ่ะ มันใช้อย่างนี้ปะ
ใช้เป็นธนู ใช้เป็นเครื่องออกกำลังกาย เหนื่อยจริงนะเนี่ย
นี่คือล้อเลื่อนขาตั้งแบบ สาม ขา YUNTENG VCT เก้าร้อย ที่จะช่วยให้ชีวิต production ของเราง่ายมากขึ้น ไม่ว่าจะช่วยในเรื่องของการทุ่นแรงหรือว่าเคลื่อนย้ายสิ่งของ ใช้สำหรับเป็นล้อเลื่อนขาตั้งกล้องให้ได้ภาพที่ smooth มากขึ้น ตัววัสดุเป็นพลาสติก เอ บี เอส และอลูมิเนียม สามารถยืดความกว้างของล้อเลื่อนได้ มีตัวล็อกที่ขาแน่นทำให้ไม่ขยับเวลาต้องถ่าย เก็บง่ายน้ำหนักเบาแถมยังมีหูหิ้วจับทำให้พกพาสะดวก หรือว่าจะใส่กระเป๋าสะพายก็สะดวกง่ายขึ้นไปอีก บอกเลยว่าแค่มีตัวล้อเลื่อนขาตั้งแบบ สาม ขา YUNTENG VCT เก้าร้อย ตัวนี้ ก็ทำให้ชีวิต production ของเราง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ ใครที่อยากจะลองเล่นสินค้าจริงเนี่ยก็สามารถมาลองเล่นได้ที่หน้าร้าน Aiman Studio เลยนะคะ แล้วใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดหัวใจกดติดตามเอาไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาด item ดีๆอะไรจากแนทนะคะ